ใส่แมสให้เจ้าแม่ด้วยนะ เก้าดอกไหม ขอโชคลาภเจ้าแม่กระโปรงแดง คุณยายมาจากวัดนี่
นี่จะมา
วัดไหนวัดนี่นะ
นี่แบบนี้แบบ
อ๋อ
เลยมาไว้
ไม่ไหม น่ากระถางน้อยนะแม่ มาลุ้นเลขทูปกันนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนสามตัววันนี้วันพระใหญ่ ให้เจ้าแม่มาทำ ทำเลข
บ้านยังจ่ายหมอรับเป็นคนนี้
เซียมซีด้วย เซียมซีอย่าง
ให้คนถือ
เซียมซีด้วย เดี๋ยวเราจะเซียมซีสองครั้ง ขอเลขท้ายสองตัว วันนี้วันพระใหญ่เจ้าแม่อาจจะให้โชค
ใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่
บรรยากาศศาลนี่น้องตุ๊กตาลูกเทพ อืม ได้สองตัว เลขอะไร
ศูนย์หนึ่งกับสี่
ฮะ
หนึ่งศูนย์กับสี่
หนึ่งศูนย์กับสี่หนึ่งเลขหนึ่งศูนย์กับเลขสี่
อืม สอง
หนึ่งศูนย์สี่
อืม โอ้
ไม่มีหมดแล้ว
นี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่ เลขสี่สี่
ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อย หนึ่งศูนย์สี่
อันนี้ก็ได้นี่
เนาะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
เป็นสี่หนึ่งศูนย์ก็ได้
อืมอย่างนี้ก็ได้
แล้วแต่
แล้วก็
โต๊ดหมดแหละ ออกโต๊ด
อืม อะไรคะ
เลขอะไรเนี่ย เลขเจ็ดเหรอ
หนึ่งเจ็ดแล้ว อันนั้นหนึ่งอันนี้เจ็ด
เจ็ดใช่ไหม
อืมเจ็ด ตัวนี้หนึ่งตัวนี้ ก็ยังไงให้หมดก่อน จะไปตัวไหนต่อ
มันออก
ไอ้ตัวนี้หนึ่งหรือเปล่า
สองหกหนึ่งโอ้ค่ะโดย
สองหกหนึ่ง
ตังติงได้เยอะด้วยนะ สองหกหนึ่ง
อันนี้ได้โต๊ดอย่างเดียว
ให้ตัวอย่างเดียวซื้อมาได้ซื้อเลขไปเลขมาย้ายได้ สองอะไร หกหนึ่งสองตาได้สองหนึ่งหก
ไม่มีเลขเลย
ได้แต่ต้นนั่นแหละ
แต่ก่อนวันพระใหญ่คนจะเยอะเนาะ
ยายไม่เคยได้มามาตะวันพระ
อืม
มาวัดแล้วก็มาถวายนี่ต่อถวายนี่ ไม่ได้มาหรอก เขาจะมาเอามา เออจะแม่ก็จะให้ ที่เข้าพรรษาก็ไม่ไม่ให้นะต้องเข้าพรรษาก็กลัวว่าเดี๋ยวบ่ามันรอบเลยอืม
สามหรือเปล่า
จุดอันนี้ไม่เคยได้ถูกเนาะถูกตอนใหญ่จุดที่เดียวได้
มันใส่เป็นเลขสาม
ได้จุดที่เดียวเลยไม่เคยจุดหรอกจุดนั้น
ตัวนี้ไม่มีเลขเลย แต่ตัวนี้มีเลขขึ้น หนึ่งสาม
ตัวนี้ตัวอะไรไม่มีเลข
เจ็ดดิ
เจ็ดตัวเดียว
อืม
ไม่ขึ้นเลยเนาะ
ไม่ขึ้นเลย นั่นตัวสาม
ตัวเดียว ให้ตัวเดียวซื้อตัวเดียว
หนึ่งสาม
อืม
หนึ่งสามเจ็ดหรือเปล่า ถ้าเจ็ดตัวเดียวถึงเงียบเลย
หายเลยเนาะ
อืมหายเลยไม่มีแต่ตัวนั้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
อืมหนึ่งสองอันนี้เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวอืม
เจ็ดตัวเดียวก็ซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตัว
อืม
อยากอะไร
หรือเผื่อข้างล่างมันมีอีก
มีมีสามตัวเลย
ก็นั่นแหละก็ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูสุดท้ายก่อน ดูตัวสุดท้ายมันกำลังจะไหม้เนี่ยนี่ยำยำมาเต็มนี่นี่เจ็ด
เดี๋ยวลืมบอก
นี่สอง ศูนย์หรือเปล่าตัวนี้ เนี่ยตัวสุดท้าย
แต่หนูเวียนเกิดเลย
เนี่ยตัวเถอะอันนี้
เอออันนู้นซองไห
อันนี้ทรง
เออ
ทรงทรงเล่นเด่นนี่
เออซองมันเหมือนจะบ้า
งงใช่ไหม
มันกล้องใส่ซูนเด่น ลมเหิน
เจ็ดสองศูนย์ นี่ศูนย์จะบ้าเจ้เลยแต่ซองมันจะบ้าหนึ่งก็นานเลย
บ้าแตกๆลำลำ
นี่ไงเว้ย
อืม
ไม่มึงเคยมี
แต่มีเมียนกระตุยตุกรองตีนะ
นี่ศูนย์แน่นอน ศูนย์เฮ้ย
แต่นู่นมีเมียนกลมตุกรองตัว
เจ็ดสองศูนย์แล้วหนึ่งสองศูนย์เหรอไม่นะ
เจ็ดก็เป็นเลขหนึ่งได้ไม่ใช่นี่
เจ็ด
เมีย
อืม
หนึ่ง
นศูนย์แต่เนียน
ไปเลขหนึ่งก็ได้
ได้
เมียนเกิดเลขเก้าแต่เนียนเมียนเกิดเลขเก้าที่ตุกรองวะ
ไปเลขเจ็ดก็ได้ ก็นุ่งให้บางทาง
เกิดเลขเก้าเฮ้ย
เจ็ด สองเก้าหรือเปล่า
เออเก้า
เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองเก้าเนาะ
เมื่อนี้อยู่ก็เลย
นี่เป็นเมื่อในตัวห้าแน่นอน
ไปเรียนหนึ่งสามไอ้
เรื่องได้เนี่ยเต้
อืมก็เลยดับก็ดับยาง
อืม
เก้าตอนยังมีศูนย์เลยเนาะ
อืมจ้า
มันใจหน้าละปิง
ถ้าอยู่เจ๋งอ่ะทุกถ้วยเจ๋งผ่านหน่อยหนู
อืมเหยียดผ่านหัว
อ่า
ที่เราเจ๋งมาดักทำไมตัวนะ
เหยียดใจมา เจ็ดหรือเปล่า
เก้าข้างในข้างนอกเจ็ดเออเจ็ดข้างนอก
แต่อย่าโน่นน่ะโน่นน่ะ มันเจ็ดกับห้า
เจ็ด หนึ่งสามเจ็ด
อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเนาะ
อันนี้ เป็นหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้
อือ
เป็นหนึ่งตรงนี้มันจะบ้าเนาะเป็นเออ
หนึ่งข้างนี้มันมันจะบาจากข้างนี้มันมันจะบาเนาะ
หนึ่งสามเจ็ด
เจ็ดนี่แหละ
ตัวที่สองนั้นเจ็ดสองเก้าด้วยนะ
เจ็ดสองเก้าแล้วก็หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
อืม
บางที่
ได้
ก็
เอาไปเสี่ยงโชคได้นะจ๊ะเพื่อนๆ
กีตาแกย้ายกีตาบ่เอง ไอ้ทูบ ไอ้ทูบมือมือตามทูบนี่เด้อ
หนึ่งสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเก้า
เนี่ยมือตามทูบแต่อ้อยนะ
แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่
บ่เองปรารถนาเว้ยบ่เว
เอาไปเสี่ยงโชค
บ่เองปรารตามปรารถนาทูบเอง
ได้เลย เพื่อจะได้
มันแค่ตะมัน
ห้าบาทสิบบาท
ไอ้ปรารถนามันบ้านทูบอีนังซอยมวยแย่เอาตรงนี้แค่มา
นี่คันแยง อูคันแยงเชลมัดมุน
นี่คนมันแค่มา
นี่แค่ไหน
ปี ว่ากี่ละ
อาบาตปีเนี่ย
ตาเราก็มวดมาคนอะมวดแต่เราได้ตุน
เน้น
อืม
เรามารอยอะไรหนูบะบองตีโอ้
โอ้ยแต่เนี่ยนะตาเองจะไปอีกร้อนจะเฮ้ย
เกมนี้นะ
โน
กี่อันนะ
เอ้ย
เจ็ดเก้าไว้ยี่สิบบาท
เลขกี่อันเนี่ยบานมันแตก เอ็งไม่ไหนเย็น
จ้ะ
จ้าหนูคงยำหนูสะเย็น
เก็บเก็บไปจุลขนองเย้
เคยโตเตี้ย
ไปหนูไปเสริมดวงเด็กตอนนั้น
ดวงเสีย
นี่เหอะตัว เก็บจุลขนองส่วนมนต์เงี้ยนะค่ะเก้าเจ็ดแน่นอนเลขยายบานนุปเตี้ยไงเลขเต็ม
อืม อืม
เจ็ดเก้าวิโอเอ็มพี
แต่โนโรงพยาบาลที่
เจ็ดห้าเนี่ยบาทสาม
ที่งานเพลงเปิ้นแต่ว่าเลขมวยไหน
อืม นี่ไง
เก็บก็เก่าก็จุลเจ็ดจุลขนองพุงสวดมนต์เก็บหมดนะจุล
อืม อืม
มันปรับยาตาเพลกลองตัวเลขใจโดยมันโมปเตี้ยที่วันเคย
เจ็ดร้อย
ยายหน่อยโรงพยาบาลตะมือโกนเนี่ย
ไปดูอะไรอะไร
อ้อยตรองกันดินี่มันเจ้ารังนองมาสบายลูกเด้อ
มันจะชัดเนาะ ว่าปรับคนเจ้าตรังบ้านกบาจิลูกเทให้
เออ ว่าสวดตามอ้อยนอง ไม่เสีย